คิดดีแล้วเนาะว่าจะมาลงลำเรือเรือลำเดียวกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกทุกท่านที่
ทีนี้พ่อไม่ขัดข้องเลยเนาะ
จ้าไม่คัดไม่ของแล้วจ้า
ติดตามช่องมหาธีร์ channel
ขัดข้อง
จ้า
อยู่
ผมจะขอ
ณเวลานี้ครับ
พูดต่ออีกที
ก็ขอ
จ้าได้ได้ได้
เชิญทุกท่านนะครับมารับชม
ครับพ่อไม่ขัดข้องผมขอโจ
พิธีขอสาวแต่
ลูกสาวพ่อนะ
จ้าจ้าครับครับ
งงานนะครับ การเจรจาสินสอด
ครับครับ
จับจอง
ของ
ยินดียิน
เป็นน้อง
เถ้าแก่
จ้า
เป็นลูกเป็นสะใภ้
ทั้งสองฝ่าย
ใช่ใช่
ตามแบบฉบับ
ใช้
จ้าจ้า
ของชาวอีสาน
สินสอดทองมั่นเท่าไรก็พ่อว่ามาจะได้บอก
ซึ่งเป็นไปตาม
ครับ
กันให้ลูกนะ
ไปตามขั้นตอน
จ้า
ประเพณีดั้งเดิม
อีก
จ้า
ครับครับครับ
ครับพอรับหมดแล้วผมก็ถาม
ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนั้นก็
เออใช่เลยเนาะจะได้บอกผู้ใหญ่
รับชมรับฟังกันเลยครับ
พอรับหมดแล้วผมก็จะขอถามต่ออีกครับคือคือสินสอดของมั่นแล้วพ่อจะเป็นยังไง
อ๋ออันนี้ก็คุยกันไว้แล้วเนาะพ่อเนาะก็ไม่ก็คงจะไม่นักไปกว่านัก
ครับ ครับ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 
ไม่ถ้าหนักผมจะได้ทอนให้มันเบานะพ่อ
นักกว่ากว่าเรือไว้จักอะไรดอกเนาะ จ้าเอาเอาจากแค่ไปมาได้เนาะพ่อว่าอย่างนั้นทางนี้ก็อย่างนี้
เออ ไม่พ่อว่ามาถ้าหนักผมจะให้มันเบาเลยขอพ่อตอนนี้แหละ
ขอว่าขอแสนหนึ่งทองสองบาท
โอ้
จ้า
เฮ้ยมันครบหรือเปล่าของเราเนี่ย เออ
จ้าขอแสนหนึ่งทองสองบาท
คงไม่คงไม่นักเท่าไรดอกว่า
ขอ
จ้า
แสนหนึ่งทองสองบาท
จ้า
จ้าแหวนเส้นหนึ่งทองสองบาท
ทีนี้ จะประเพณีทางนี้จะจะจะไม่มีการมั่นอะไรไว้เหรอ
ยังไม่ต้องหมั่นดอกพ่อตอนนี้นะตอนนี้แล้วเนาะ
ครับ
ได้ไหนได้ยินว่าเขาคุยกันว่าดูวันดูคืนวันแต่งมาแล้วใช่ไหม
จ้า
ใช่ครับใช่
จ้า
จ้า
ครับครับ
แต่ที่นี่ว่าเขาคุยกันก็แล้วทั้งทั้งลูกสาวเขาทำงานเนาะจ้ะ
จ้า จ้า
มันคงเป็นวันธรรมดา
จ้า
แต่นี่ก็เลยบอกว่าวันธรรมดานี่นะมันคัดมันของหลายอย่างเนาะ
จ้าหลายอย่าง
ทางเขาจะบอกกันทั้งพวกหมออนามัยอะไรต่ออะไรน่ะเขาจะมาเป็นวันธรรมดามันก็ยากเนาะแม่
จ้า จ้า
จ้ะทีนี้เราก็เลยมาคุยกันใหม่ว่าเออขอเป็นเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์
จ้าเป็นวันเสาร์
เออวันเสาร์
ครับครับได้พ่อครับผมผมดูเรื่องแล้วครับดูเรื่องดูยามแล้วว่า
อาทิตย์แต่ จ้า อ่า
ได้ได้สองสองวันสองสองสองวัน
เนี่ย
คือวันวันพฤหัสกับวันเสาร์
จ้าวันเสาร์ที่
ครับ
เอาวันเสาร์
อะไรเอ่ยพ่อ
วันเสาร์ที่
สิบเจ็ด
สิบแปดบอกหรือยังไง
ก็อันนู้สิบหก
สิบหก
เออสิบหกเก้าครั้ง
สิบครั้ง
สิบเจ็ดสิบแปด
ไม่ใช่วันเสาร์วันที่วัน
สิบแปด
วันเสาร์วันที่สิบแปด
สิบแปดครับวันที่สิบแปด
จ้าถ้าเอาวันอาทิตย์วันที่สิบเก้า
วันที่
จ้า
วันอาทิตย์
พ่อ
วัน
ไม่เอา
พ่อก็ไปดูมาเหมือนกันจ้า
อาทิตย์ ครับวันวันอาทิตย์เลย
กลัวเรามาคุยกันเนาะแม่เนาะแต่หากว่ามันตรงกันก็โอเคถ้ามัน
จ้า
อ่า
ไม่ตรงกันเราก็คุยกันได้เนาะ
ครับพ่อครับ
จ้า
แต่ถ้าหากว่าเอาทางออกใหม่ขึ้นต้นๆนะครับวันที่สิบสองกงวันอาทิตย์
ครับ ครับวันอาทิตย์
แล้ววันแล้ววันที่พ่อว่า
วันอาทิตย์วันดาบ
มันจะเป็นวัน
วันดับโอ้
วันดาบ
วัน
ไม่ใช่วันดับหรือวันที่สิบ
เรียกว่ามัน
ไม่ไม่
สอง
วันดาบวันอาทิตย์วันดาบ
ไม่ใช่
เออ
วัน
วัน
ใช่นี่
วัน
ที่สิบ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไปเอาปฏิทินมาดูใหม่
ออกใหม่เดือนหก ออกใหม่เดือนหก
วันอาทิตย์ทางเขมรเขาเขาถือครับ
เขาถือ
อ๋อเนี่ย
จ้าจ้าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
จ้า อ๋อจ้าไม่เป็นไร
พ่อพ่อเอาสิบแปด
เอาวันเสา
จ้ะทางงานเอาสิบแปดวันเสาร์เนาะ
เอาอะไรก็วันจมนะวันจม
เออเออเอาที่เป็ดวันเสาร์จ้ะไม่เป็นไร
เออนี่แหละแม่ถึงยังไงได้เราได้คุยกันเนาะ
จ้า
จ้ะถ้าหากว่าเราโทรคุยแล้วมันไม่รู้เรื่องกันสักทีแต่เรามา
เออวันเสาร์ชั่วโมงยังไงก็ได้เออวันเสาร์วันศุกร์เราก็ตื่นมาตีตีหนึ่งเลยแหละ
เรามาคุยกันแบบนี้แหละดีเนาะเนาะ
คือทั้งแม่น่ะ
เอาเอาแม่แม่เอาแม่แม่กับพ่อเอาเอาสิบแปดกันแล้วกันเนาะ
เสาร์อาทิตย์เนาะ
จ้ะจ้ะเอาวันเสาร์
เพราะสิบสองเขาอาจจะรวมสินสอดยังไม่ครบ ไม่ใช่นะไม่ใช่ไปดีเออมันมันต้องต้องรวมญาติก่อนแม่
พ่อก็อย่าถ่อมตัวหลายเหอะ
งั้นตกลงเอาสิบแปดครับพ่อวัน
ครับ เอาสิบเอาสิบแปด
จ้า
เสาร์
ครับครับ
เอาวันเสาร์
ครับ
เอาเสา
วันที่สิบ
ครับ
สิบแปด
แปด
สิบแปดพ่อแม่โทษนะครับ
นะครับจ้าแล้วที่นี่มันนะยังไม่ต้องมันตรงเนาะแม่เนาะเพราะ
ครับครับ
ครับผมแล้ว
ว่ามันมันระยะสั้นๆเอง
จ้า
ครับ
เราเราคอยอ่าเอาเงินสินสอดมาทำแบบพิธีแต่งเอาทาง
เดือนพฤษภาวันที่สิบแปดเดือนพฤษภา
มาขอที่ไหว้ไหว้
ฉันมาไม่ได้นะ ปวดหัวจริงเว้ย
เราก็ดูวันดูคืนมากำหนดวันแต่งแล้วมันไม่ยากดอกมันก็
แต่เราเราช่วยกัน
ไม่ ถ้าหากว่ามันก็มันอีกปีสองปีหาเงินสินสอดก่อนเอออย่างนั้นหนึ่งสมควรมัน
ยิงเราโมคนหวานช่วยกันยี่ห้อคนเลย
จ้า
จ้ะแต่อันนี้ว่าเราเราพร้อมกันแล้วเราก็คุยกันได้
ครับอ๋อครับ
ครับพ่อครับ
เนาะ
จ้า
จ้า
พ่อก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่พ่อผมจะรวมก่อน
แล้ว แล้ว
ก่อนสิบแปดต้องพร้อมแล้วมัน
นอกนอกจากสินสอดแล้วจะมีอะไรบ้างอีกไหมพ่อ
ก็ไม่มีอะไรดอกพ่อไม่มีอะไรดอกจ้ะ
เป็ดไก่เหล้ายาม
อ๋อไอ้อย่างกันนั่นเนาะไอ้อย่างกันนั่นจะ
อะไร
เองก็ต้องมีหัวหมูมาเลยเนาะ
ก็ต้องก็ต้องมีหัวหมูแหละจ้ะ
หัวหมูไก่เลย
ครับ
หัวหมูก็ไก่เนาะ
ทั้งนี้
พ่อพ่อต้องบอกมาครับ
แต่
มีหมู
บอกบอก
นั่นเองกัน
มีไก่
ผมก็
นี่แหละ
นะจ๊ะ
จะเตรียมมาให้พร้อมหมดแล้วพ่อพ่อว่ามีอะไรบ้าง
จ้าแต่เอาอย่างนี้ไหมพ่อพ่อจะเอาอย่างนี้ไหมไอ้เรื่องขันหมากหรืออะไรขันหมากลายทางนี้เขามีขันหมากลายนะครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็มีขันหมากใหญ่แล้วก็มีขันเงินใช่ไหม
ใช่ครับ
จะให้พ่อจะให้ทางนี้เตรียมไว้ให้ไหมล่ะครับคือคือว่าแม่แม่แม่ฟังนะแต่หากว่าเราเตรียมไว้ปุ๊บทางนี้เขาทำพิธีเขาก็ง่ายเขาก็สะดวก
จ้า จ้า
ครับพ่อเอางั้นเลยพ่อทั้งนี้เตรียมพวกผมจะนั่งรถมาอย่างเดียว
จ้า จ้า จ้านั่งรถมาอย่างเดียว
เอา
จ้ามาอย่างเดียว
จ้า
เอาเดี๋ยวพ่อค่าค่าเตรียมต้องใช้จ่ายหลายปานไหนเนาะ
จ้า ค่าค่าเตรียมเนาะไม่ก็มันก็ไม่มากเท่าไรดอกจ้าว่าก็ว่านะอันนี้พูดกันอย่าง
ครับ
ครับครับ
ครับครับ
ครับผมครับครับผม
จริงๆมันก็ไม่มากเท่าไรเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อต้องทำให้ถูกต้องนะครับ
จ้า
ตามประเพณีของพ่อทำยังไงก็ทำอย่างนั้น
จ้า ใช่ไม่ยากครับไม่ไม่มันแต่ฟังฟังแล้วไม่ยากเหมือนของพ่อดอกนะ
ครับครับ
ครับผม
<laughs> จริงๆเอา
ทาง
เอาพ่อ
ไทย
จริงๆ
ค่าใช้จ่ายพ่อเรา
ไม่ยาก
จากค่าใช้จ่าย
ไม่ไม่ทางนี้จะไม่ยากทางทาง
จะ
ค่าใช้
โน้นครับ
ทางทางนู้นยากแต่ทางนี้ไม่ยาก
จ่าย เราเรา
เออเออไม่ยาก
เราเดี๋ยวทำแล้วบอกที่หลังได้ไหมเหรอ
ไม่อยากให้รู้ก่อนพ่อถ้าถ้า
อ๋ออยากให้รู้ก่อน
ถ้าแพงกว่าเขมรเขมรจะทำเองนะพ่อ
อ๋อ
ไก่แล้วก็
โอ้ประเกินท่านนายกหรอกครับ
หมากลาย ทางนี้เขาต้องเอาใบสีอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะคอยคอย
อืมนางใบสีเขาเขาจะคิดกับเรายังไงใบสี
เดี๋ยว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 
โอ้ไม่ได้เขาถึงเขาไม่ได้
เขาก็ไม่ได้บอก
ถามตกลงบางทีไม่รู้ว่าเขาจะมาช่วย
ไม่ไม่
อ๋ออันนี้เรา
หรือเปล่า
ทางนี้ไม่ต้องเอา
คำนวณไม่ได้นะ
บางทีบางที
ใบสีก็ได้
พ่อเนาะ
บ้านนี้เขาก็เป็นมาช่วย
เอาแต่ผู้ทำก็จะ เขาเขาก็ต้องใช้เองไม่ยากแต่ถ้า
เออ แล้วแล้วทีนี้อย่างอย่างหัวหมูเราก็เตรียมหัวหมูไว้ให้เราแบบเหมือน
ครับพ่อทำพ่อทำทุกอย่างให้ครบพวกเรามาก็ว่าเออนี่ค่า
เขาว่าเตรียมเตรียมไว้ให้แม่ชุดหนึ่งใช่ไหมแม่
เออ ดำเนินการ อ่าใช่ใช่
แม่ชุดหนึ่งทางนี้เตรียมไว้ต้อนรับพ่อชุดหนึ่งที่เตรียมไว้พ่อถือว่าเป็นของพ่อของแม่ไป
ใช่ ใช่ โอเคโอเค
แต่แต่เราเตรียมให้มันจะได้สะดวกใช่ไหม
ให้ให้พ่อกับแม่ทาริเตรียมให้
จ้าแล้วที่นี่
ไม่อยากนั่งขับรถนั่งมาไอเอาใส่รถมาน่ะเนาะมันไกล
เงินมาก็บ่
ถ้าเอาแต่เงินมาเนี่ยแม่ก็อยากถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แม่
ก็นั่น
ถ้ามากกว่าเขมรเขมรต้องขนใส่รถมานะ
อาแต่ได้อย่างทางนู้นเขาเตรียมกันเท่าไหร่ละพ่อ
โอ้ยผมไม่เข้าใจนะ
ก็นั่นแหละ
อยากให้ถูกของพ่อทีนี้
เพราะว่าเราต้องเตรียมเรา
ไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเหมาครับเราไม่ทราบครับ
เออเออ
เตรียมทางนี้แหละ
ไม่เรียกตุ้มส้นเอาพ่อบอกมาเลยพ่อ
อ๋อเตรียมเตรียมจะบอกเนาะ
เออให้พ่อจัดไว้ให้แล้วก็มาก็โอเคเลยพ่ออันนี้ของเจ้าบ่าวของเจ้าสาวก็บอกไป
อะไรก็ได้เพราะว่าเอ็งมืด
ก็นั่นเนี่ยเขาอยากจะรู้แต่เราก็คำนวณให้ไม่ได้
เอามีอะไรครับหัวหมู
แต่ว่าหมูสองหัวไก่สองตัว
ไก่สองตัว
จ้าแค่นั้น
ใบสี
จ้า
ใบสี
ใบสีมีใบหนึ่งอ่าอันอัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ว่ามาด้วยกัน
เออไปด้วยกันไปด้วยกันทำใบเดียว
แล้ว อย่างขันหมากลายทางบ้านแม่มีไหม
ไม่มี
ขันมา
มีแม่พ่อแต่ไม่อยากจัดมาไกล
ใช่ใช่จะถามดู
ให้พ่อจัดอยู่นี่ให้
เข้าใจ
ประมาณทางน้องอีกเธอประมาณปี
เออ แต่ถ้าว่าทางนู้นมีทางนี้เขาก็มีเหมือนกันจะเราอยากรู้อยากรู้ว่าเขามีไหมแถวนู้นก็มีไหมแต่แถวนี้
เออ มี
อ๋อนั่นแหละก็มีเหมือนกันแหละแม่จ้ะจ้ะแต่ที่นี่ก็ไม่อยากให้แบบว่านั่งรถมาไกลก็ไม่อยากให้มันเป็นขนมเป็นอะไรใช่ไหมเราเตรียมวางไว้เลยถึงเวลาแม่ก็มาเอาไปอ่าแล้วก็ยกมาใช่ไหมเอออันนี้เราเข้าใจกันนะ
ก็มาจัดกระบวนขันหมากเอามาถึงนี่
อ๋ออันอันอันยายจะพอจะเอาอะไรคู่
ยายยายบอกมาเลยแม่บอกมาเลยแม่จะได้จะได้เข้า
ฮะ
สิบสอง คู่ก็ได้ สิบสองสองสองที่
เองถ้าเอ็มเอลหกเองเอาเจ็ดก็ได้เอาเจ็ดคู่เนาะ
เจ็ดเจ็ดสองสิบสี่
เออเจ็ดสองสิบสี่จาน
เจ็ดสองสิบสี่ขนมมีขนมมีเจ็ดอย่างแต่อย่างละคู่เออ
เหมือนกันพ่อเหมือนกัน
จ้ะแล้วก็เดี๋ยวอย่างต้นกล้วยต้นอ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้จะเตรียมไว้
ครับครับผมไปตัดมานู่นเพราะมันจะเหี่ยวก่อนมันไกล
พ่อที่จะเอาไว้ให้ทุกอย่างจ้ะ
ครับ
แล้วเราพร้อมที่จะทำ
ทุกอย่างเลย
จ้ะคือคือที่ได้ไหมเนาะมันมาไกลนะเข้าใจเนาะ
ใช่พ่อ
จ้ะทั้งนี้ก็ยอมเสียสละที่ว่าทำให้ได้เลยจ้ะจ้ะไม่เป็นไรจ้ะเพราะว่า
มาทางนู้นก็ต้องหาคนเตรียมอุ้มมาพ่อ
เดี๋ยวจะมาวันนั้น
คนที่จะอุ้มจะถือเนี่ยมีแล้วแต่ให้ของให้แม่เตรียมไว้ให้ทางนี้
มาถึงก็ไปแต่งคอยไปตั้งกระบวนขันหมากเข้าบ้านเลย
กัน
เอาละไม่เป็นไรหรอกครับพ่อถ้าไม่ไม่ เดี๋ยวเขาจะจัดการเองทางเจ้าบ่าวเขาจะจัดการเองเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ
อ๋อค่าใช้จ่ายนั่นแน่จ้ะเพราะว่าตั้งนี้มันมันก็ไม่มากหรอกลูก
ครับ
เชื่อพ่อไม่ไม่ไม่มาก จ้ะเพราะว่าจ้ะเพราะว่ามันเราเราเราพร้อมใจกันเรานั่นอยู่แล้วเราจะมาเอารัดเอาเปรียบกันไม่ใช่มันไม่ใช่ เราก็เอาแค่
จะมาอะไรเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอกลูกเดี๋ยวโทรบอกลูก
เอาง่ายๆเราพอเนาะง่ายๆเนาะ
จะง่ายพ่อพ่อจะไม่ให้ยากจะไม่ให้ยากแม่จะไม่ให้ยากการันตีเลยว่าจะไม่ให้ยากเราก็จะทำให้คอยแล้วถึงเวลาก็ถึงเวลาได้ดึกได้ยามมาก็ แต่เลิกเขาแค่สอง
ยังเด้ง
เดี๋ยวเพิ่มปรับเต็มที่เดี๋ยวเพิ่มแต่
จืนดาเอาเด็กจะเดินดักเดินญาติญาติสักแม่รักเตาลีเอาแต่เน่งทำ
เออเอาในเริ่มสั้นเอาเริ่ม รวดรวด
จ้าไม่รู้แต่ได้ได้
ทารักลิงทางมีทางบ้านบอกเราได้
ให้เขาคุยก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
เออเออเดี๋ยวไปเจรจากันตัวนี้ก็บอกกันก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องบอกเนาะประเพณีทางนี้เนาะจ้าสินสอดทองหมั้นก็ไม่ได้เรียกมากเรียกไม้เนาะแม่จ้าแต่จริงๆแล้วถวายจะไหว้แต่ผู้ใหญ่แท้ๆใกล้ชิดอย่างพ่อกับแม่ลุงกับป้าประมาณนั้น จ้า
ครับครับ
จ้า
เออเอาแค่นั้นจะได้ตัว
เออแม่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 มันมันเนาะ แล้วก็เข้าใจเนาะแม่เนาะแต่ถ้าว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ลุงป้าอะไรกันนี่พ่อแม่หรือ เอาคนที่สำคัญโดยเฉพาะทางนี้เขา
ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายแม่ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายพ่อ
ใช่แต่ที่นี่ว่าเป็นเออเป็นลุงเป็นเฒ่าแก่หรือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะไหวจ้าแต่ไม่ใช่ว่าไม่ไหวแล้วนั่น
เอาง่ายๆ
เข้าใจเนาะแม่นะเข้าใจเนาะ
เอาง่ายๆก่อนเนาะ
แล้วต้องบอกทางไอ้ทิศมันก็ได้
ดูที่ตัวนี้โอเคเนาะ
โอเค
จะมาโอเค
จ้า
จะมาโอเคเปลี่ยนมาเราติดพ่อ
จ๋า
ตามตกลงปลงใจพ่อเอารับไป
โอเค
ตกลงแล้วฝ่ายเจ้าบ่าวจะมา
ยินดีต้อนรับจ้าพ่อแม่
ฝ่ายเจ้าบ่าวจะมาวันที่สิบแปด
จ้า
พร้อมสินสอดทองหมั้นจำนวนเงิน
จำนวนเงิน
หนึ่งแสนทอง
สองบาท
โอ้พ่อครับ
ส่วนเรื่องที่
แล้วพ่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะประสานเอง
ครับเจ้าเจ้าบ่าวก็มา
แล้วเจ้าบ่าวก็บอกว่า
ยินดีด้วยนะลูกยินดีด้วยจ้าที่จะลงหัวจมท้ายลงเรือลำเดียวก็พ่อพ่อพ่อออกตัวก่อนนะพ่อไม่มีอะไรแล้วจ้าอยู่อยู่ยักันอย่างนี้อยู่กันแบบชาวบ้านจ้าพ่อที่จะมาร่วมหัวจมท้ายอยู่กับพ่อก็ไม่เป็นไรเรื่องพ่อเรื่องแม่ดูแลทั้งสองฝ่ายถ้าพ่อแม่ทั้งนี้ก็แก่แล้วเนาะพ่อแม่ทั้งนู้นก็แก่แล้วเราก็ต้องดูแลกันเนาะแม่เราจะไม่ให้ลูกคนไหนปล่อยทิ้ง จ้าและที่นี่ต้องมาทนทุกข์ทนลำบากกับพ่อด้วยนะลูกพ่อไม่ใช่คนมีพ่อเป็นคนลำบากต่อสู้ชีวิตลูกสาวอยู่ในตลาดตลอดทำงานอยู่ในเมืองเป็นเป็นสาธารณสุขอยู่ในเมืองแต่งอกก็ลำบากขับรถไปมาไปมาก็ได้พ่อไปเฝ้าร่างแล้วน้องก็ไปทำงานตกตอนเย็นมาก็มาก็มานอนขึ้นขนมแล้วไปตลาดแค่นั้นแต่พ่อมาจู่โจมถามอย่างนี้ก็ไม่ได้แนะนำทางนี้ป้าจ้าจ้าทางนี้พี่สาวจ้าพี่สาวพ่อทางนี้ยาย
พี่สาวสวัสดีค่ะ
ทางนี้คือป้าป้าเนี่ยพี่สาวทางทางยายจ้า
จ้าแม่
มาแบบจู่โจมเลยสาวไม่ได้แนะนำ
ครับพ่อผมก็จะแนะนำเหมือนกันครับนี่คือพบท่านอนุรักษ์เพชรอินทร์ท่านนายก
ใช่จ้าจ้าสวัสดีครับสวัสดี
เป็นพี่เป็นพี่ของเจ้าบ่าว
จ้า
นายกครับเป็นนายกอบต
ครับสวัสดีครับสวัสดีลูก
นี่นี่คือคุณแม่ของเจ้าบ่าวครับ
คุณแม่
แม่ของเจ้าบ่าว
จ้าจ้าคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่คุณแม่ทุกคนละจ้า
นี่เป็นพี่แต่ญาตินะครับ
จ้าจ้าไหนว่าพี่ชายพี่พี่ชายสวัสดีลูกสวัสดีครับพี่น้องสาว
น้องสาวอยู่ทางโน้นค่ะ
ยินดีรู้จักลูกเราจะเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วนะครับ
ป้า
จ้าคุยคุยกันเยอะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำ
ค่อยๆเดินเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ถ่ายรูป
จ้า
เป็นน้อง
จ้า
เป็นครูครับ
แม่ยายแม่ยายป้าป้าของอะไรแม่ยาย
พ่อขอบคุณมาก
ครับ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 
ที่พ่อไม่รังเกียจเรา
จ้าจ้าไม่มีอะไรไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไรแต่ยินดีต้อนรับ
เออผมก็รู้ใช่ไหมเออ
เนี่ยหกก็โอ้ย
แล้วก็โทรกับกินหมี่กับพวกว่ามาแม่ยายหมีนะ
พี่สาวคนรักจ้ะ
คุณพ่อคุณพ่อขออนุญาตห้องน้ำผมให้
จ้า
ข้างนอก
ข้างนอกก็มีจ้ะข้างในนี่ก็มีนี่
แน่นายไอ้นมไอ้ไส้ขากราว
เดี๋ยวมาขยับเอกก็เขา
ผมต้องส่งภาษาต่างประเทศ
จ้าจ้าไม่เป็นไรจ้าโอ้ยคัดวันละอีกขอบคุณนะที่ทำได้อะไร
พ่อ
ครับผม
พ่อพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบแหละจ้ะ
โอ้ยเป็นพี่ผมผมผมหกสิบเก้าพ่อ
ยกไป
เดี๋ยวจุลงมาของเรา
จ้า
ไอ้บุตรโลกจะไอ้ลิงแป๊กที่ไหนนี่
โอ้
ใครยังไม่อยากกินข้าวกินเหล้าบ้างคือหรอกเด้อ
คนคนหนักเลยครับ
ถ้ามาไม่ได้กิน
นี่มาดาวคนมีวงมาเลย
<laughs>
ฉันจะไปเอง มันยังกรม ไม่กุ้งกรอบ ลุกลุก
เอาเอาเอากินกินครับกินอยู่ได้ครับแกอยู่ยากน้องแม่เนาะไม่ว่ากันน้องแม่เนาะ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่ากันเราไม่ได้ พากันก็เลยพากันคุยเมื่อไรจะมี เมื่อไรจะเจอเนื้อคู่
โอ้ยแต่ยังว่าแต่ยังบอกว่า